วันนี้ขึ้น paper ใหม่นะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นคอลัมน์ประจำในใน ASHRAE Journal นะครับ มันชื่อนี้ครับ ชื่อชื่อ ชื่อเนี่ย Engineer's Notebook นะครับ ก็คือเหมือนกับ อืม เหมือนเป็นคอลัมน์สั้นๆนะที่เขามาโน้ตโน้ตความรู้อะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ผมคุ้นๆว่ามันจะมีขาประจำอยู่คนหนึ่งแต่ว่า เอ่อนานๆก็จะมีคนอื่นแบบสลับเข้ามาบ้างอะอย่างคนนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ขาประจำอ่าอันนี้มาจากฉบับเดือนกรกฎาคมสองหนึ่งนะครับชื่อบทความมันเนี่ยบอกว่าเป็น Model Energy versus Actual Performance ก็คือเทียบระหว่างพลังงานที่ได้จากแบบจำลองนะครับ ได้มาจากโมเดล เทียบกับของจริงนะครับ แล้วก็ชื่อชื่อบทความเขาตั้งอย่างนี้อบอกว่าอาคารแลบเนี่ยนะครับ มันเป็นไปตามโมเดลไหมนะครับ ก็คนเขียนชื่อนี้นะครับ Kelley Cramm ไปดูประวัติเขานิดหนึ่งข้างล่าง เขาบอกว่า Kelley Cramm อันนี้เป็น professional engineer นะครับ ก็คือมีใบกวนั่นแหละนะเป็น associate แล้วก็เป็น mechanical technical leader ก็เป็นหัวหน้าทีมเครื่องกลนะครับ ที่บริษัทนี้ Henderson Engineers ที่อันนี้ผมอ่านไม่ออก มันจะอ่านว่า Lenexa หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ K A N นี่เดาว่ามาจาก Kansas City เอ่อ Kansas นะครับ เป็นรัฐ Kansas รัฐ Kansas ก็อยู่ติดโคโลราโดที่ผมไปเรียน ก็ออกแนวแบบอยู่บนภูเขาภูเขาออกแนวบ้านนอกบ้านนอกหน่อยอ่าอ่ะขึ้นต้นนะครับบอกว่า ลูกค้าเนี่ยก็มักจะเออคืออ่ะอันนี้มันจะเป็นคอลัมน์ใช่ไหมมันไม่ใช่แบบ paper วิชาการนะเพราะฉะนั้นภาษาที่เขาเขียนเนี่ยมันจะเป็นภาษาแบบภาษาพูดอ่ะอ่าเพราะฉะนั้นมันก็สำหรับผมนะ ผมว่ามันอ่านง่าย มันเหมือนกับฟังคนพูดให้ฟังอ่ะเอ่อถ้าเกิดเป็น textbook ที่คุณคุ้นๆนะ ก็คือ textbook วิชา thermo นะครับ ถ้าเป็นของ Sontag เนี่ยมันก็จะเป็นภาษาวิชาการ แต่ถ้าคุณอ่านเล่มที่เขียนโดยเซงเกลอะเซงเกลจะเป็นแบบนี้จะเป็นเหมือนเป็นภาษาพูดอะเซงเกลอ่านง่ายกว่า แต่ว่า เอ่อถ้าเป็น thermo ผมชอบเล่ม Sonntag Van Wijnen นะครับ อ่ะกลับมา ก็เนี่ยครับเขาก็จะเขียนเป็นภาษาพูดเลยแหละเนี่ยเขาก็ถามเขาก็เล่าว่าเนี่ยลูกค้านะมักจะถามเขาอะ ว่า เอ่อ ไม่ใช่เอาใหม่ลูกค้ามักจะมาให้ให้เขาเนี่ยช่วยสร้าง แบบจำลองพลังงานนะครับ สำหรับโครงการ ที่เกี่ยวกับอาคารแลบนะครับอาคารปฏิบัติการอาจจะอาจจะเป็นอาคารใหม่นะครับหรือว่าเป็นอาคารที่เราทำ renovate นะครับก็คือปรับปรุงขนาดใหญ่นะครับ ก็โดยทั่วๆไปแล้วนะครับ typically ก็คือโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย เขามักพวกลูกค้านะครับ they นี่คือพวกลูกค้าลูกค้ามักจะบอกว่าเออให้ช่วย ทำนาย ทำนายค่าไฟให้หน่อยอะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะอันนี้ผมพอดีมันเป็นคอลัมน์สั้นๆนะนะเดี๋ยวผมอาจจะแทรก ภาษาอังกฤษเข้าไปเยอะๆหน่อยแล้วกันนะ อ่าอย่างอันนี้ก็คือ เอาเอาแกะทีละคำนะ predict แปลว่าทำนายใช่ไหม magnitude นี่แปลว่าขนาดใช่ไหมครับ utility ก็คือพวก น้ำไฟ แก๊สอะไรเงี้ยนะครับเป็นพวกสาธารณูปโภคอ่ะ จะใช้คำนั้นก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ อ่าแต่ว่าเป็นพวกนั้นนะเป็นน้ำไฟแก๊สอะไรพวกนี้นะครับที่เอามาใช้ทำประโยชน์ในบ้านเราเนี่ยบิลก็ก็บิลค่าไฟใบเสร็จอะไรเงี้ยคือถ้าแปลตรงตัวก็คือ พวกลูกค้าใช่ไหม มักจะช่วย มักจะ ขอร้องให้เขาอะช่วย ทำนายขนาดของใบเสร็จค่าไฟใบเสร็จค่าพลังงานให้หน่อยนะครับแต่ว่าเราจะไปแปลตรงเป็นเป็นคำแบบทื่อๆอย่างนี้มันก็ดูไม่ไม่นั่นนะเนาะ อันนี้ก็คือเนี่ยลูกค้ามักจะให้ทำนายให้หน่อยว่าเออแล้ว ค่าไฟจะเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แทรกกันมานิดนึงเนี่ยคุณเห็นคำว่า help กับ predict ใช่ไหม help เป็น verb พิเศษนะครับสามารถเอาไปนำหน้า verb ช่องหนึ่งได้เลยนะครับไม่ต้องมีตัว to มาคั่นตรงกลางนะครับ แต่ครับแต่ ไอ้ โมเดลพลังงานเนี่ยแบบจำลองพลังงานเนี่ย มันจะทำนาย การทำงานของ อาคารเนี่ยได้แม่นยำจริงหรือเปล่านะครับ คอลัมน์นี้ก็จะเน้นนะครับ ความ ยากลำบากนะครับ ในการทำนาย ปริมาณการใช้พลังงานนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาคารปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบนะครับ ซึ่ง load profile หรือว่าไอตัว ลักษณะที่ว่าแบบอะไรอ่ะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะนะครับ ไอตัวเรียกว่าที่ว่าพลังงานจะใช้ พลังงานที่ใช้ที่เวลาต่างๆมันขึ้นลง มีค่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็คือเนี่ย load profile มันเนี่ย ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายตัวนะครับ เมื่อกี้เราเห็นคำว่าความยากลำบากใช่ไหม inherent เนี่ยมันเหมือนมันมันหมายถึงอะไรบางอย่างที่มันอยู่ข้างในอ่ะ คือถ้าจะพูดก็อาจจะบอกว่าเป็นความยุ่งยากที่มันความยากลำบากที่มันแฝงอยู่นะครับ ในการ ทำนายปริมาณการใช้พลังงานนะครับ เพราะว่าเอ่อ มันมีปัจจัยหลายตัวที่ที่ ที่เกี่ยวข้องนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ including นี่ก็คือประมาณเช่น เช่นอะไรบ้างเช่นเรื่องอากาศนะครับ สภาพอากาศ เช่น plug load plug load เนี่ยก็คือ equipment load นั่นแหละนะครับ ก็คือภาระที่มาจากอุปกรณ์นะครับ เอ่อ plug นี่คือปลั๊กที่คุณเข้าใจนั่นแหละ คือปลั๊กไฟนั่นแหละเพราะฉะนั้นอเมริกันก็จะเรียกแบบ ซื่อๆอย่างนี้เลย เรียก plug load นะครับ ก็คือพวกอุปกรณ์ที่ต้องไปเสียบปลั๊กอาจจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือทดลองในห้องแลบอะไรพวกนี้นะครับ คอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้เป็น plug load หมดนะครับ แล้วก็พวกตารางการใช้งานอาคารนะครับ occupancy เนี่ยมันคือคือคือการที่มีคนเข้าไปใช้งานพื้นที่หรือว่าอาคารอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็ พูดให้มันฟังรู้เรื่องนี้เราก็เรียกว่าเป็นตารางการใช้งานอาคารนะครับ อ่าเขาเปิดมากี่ตัวเขาเปิด เขาเปิดปัจจัยมาสามตัวนะครับ ก็คือ สภาพอากาศ plug load แล้วก็ตารางการใช้งาน ก็ให้ดูข้ามไปก่อนนะอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาก็จะจั่วหัวข้อเขาไว้เนี่ย อันนี้คือเรื่องสภาพอากาศใช่ไหมครับ อันนี้คือเรื่อง plug load ใช่ไหมครับ เดาต่อได้ไหมเดี๋ยวมันก็จะต้องมีเรื่อง schedule ใช่ไหม มีไหมเนี่ย อ่าเนี่ยมันก็มี schedule มาอยู่นี่นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะไปพูดเรื่องโมเดลอะไรเงี้ยเนาะแล้วเดี๋ยวเขาก็คงจะบอกว่า เอ่อมียกตัวอย่างอะไรเงี้ยว่าแม่นไม่แม่นอะไรเงี้ยนะครับ paper นี้แค่สองหน้าเองนะเอามาคั่นจังหวะ ผมเลือกอันนี้เพราะว่ามันสั้นแล้วก็เอามาคั่นจังหวะ paper ที่แล้วอ่ะที่ว่า เป็นภาษาอังกฤษเขียนโดยเกาหลีมันทำให้ สมองผมรวนเลยเดี๋ยวผมต้องปรับ ภาษาอังกฤษกลับมาเป็นต้นฉบับหน่อย โอเค เดี๋ยววันนี้อาจจะเอาประมาณนี้นะครับ มาถึงสภาพอากาศนะให้จบนะครับ หัวข้อแรกเขาจะพูดถึงเรื่องข้อมูลสภาพอากาศนะครับ เขาบอกว่า โดยทั่วไปนะครับ เจอคำว่า typically อีกแล้วนะ โดยทั่วไปนะครับ พวกห้องปฏิบัติการห้องแลบพวกนี้มักจะระบายอากาศทิ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ fully exhaust เนี่ยก็คือ ดูดอากาศทิ้งออกไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีการ recirculate คือไม่มีการเวียนอากาศกลับมาใหม่นะครับ ซึ่งแปลว่า supply air เนี่ยคืออากาศไอ้ลมจ่ายเนี่ยก็จะต้องเป็น outdoor air ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนึกออกไหมครับ คนที่อ่าน paper กันมา พักใหญ่ ๆ แล้วจะจะนึกภาพออกแหละ แต่เดี๋ยวคนที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวผมเปิดเปิดรูปหนึ่งให้ดูเร็วๆนะครับ เอ่อจะได้จะได้นึกภาพอันนี้ออก ก็คือถ้าคุณ exhaust ไปร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคุณก็ต้อง supply เอ้ยโทษ ถ้าคุณ exhaust ไปร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอากาศ ก็ต้องเอาภายนอกเข้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสภาพอากาศเนี่ย ก็เลยมีผลอย่างมากนะครับ มีผลอย่างมากนะ ต่อพลังงานที่ใช้ของระบบปรับอากาศนะครับ ที่เข้ามาอ่านใหม่ก็จะต้องคุ้นเคยคำนี้นะครับ เอช วี เอ ซี นะครับ Heating Ventilating and Air Conditioning นะครับ ก็คือของฝรั่งเองเนี่ยมันไม่ได้มีทำเย็นอย่างเดียวนะครับ มันไม่ใช่มีแต่ เอ ซี อย่างเดียวนะครับ จริงๆคำว่า เอ ซี หรือ Air Conditioning มันก็ไม่ได้แปลว่าทำให้เย็นอย่างเดียวด้วยนะ จริงๆมันแปลว่าทำให้ร้อน ควบคุมความชื้น ควบคุมการกระจายลม ควบคุมความเร็วลมอะไรเงี้ยทั้งหมดนะครับ เรื่อง คืออันนี้มันจะครอบคลุมทั้งหมดแหละทำเย็นทำร้อนแล้วก็การระบายอากาศนะครับ อ่ะอยู่อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไปเปิดรูปใน Standard หกสิบสอง ให้ดูนิดนึงนะครับ จะได้ จะได้เข้าใจว่าเรากำลัง มองเห็นภาพอะไรกันอยู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะ Standard หกสิบสอง อันนี้เห็นเลยไหมอ่ะ เห็น standard เลยปะครับ หรือว่ายังอยู่ที่หน้าบทความเหมือนเดิม
เห็นแล้วครับอาจารย์
เห็น standard แล้วครับ
โอเค แต่ว่ามันแชร์ที่แอปเนาะ มันไม่ได้แชร์ที่หน้าจอ โอเค โอเค อ่า อ่ะ อันนี้มันจะเป็น Standard หกสิบสอง นะครับ เป็น มาตรฐานเรื่อง indoor air quality นะครับ เรื่องคุณภาพอากาศภายในที่ยอมรับได้นะ acceptable ว่าด้วยเรื่องการระบายอากาศนะครับ ventilation นะ เพื่อที่ให้เพื่อที่จะให้ได้คุณภาพอากาศภายในในในสภาพที่ยอมรับได้ มันจะมี หกสิบสองจุดหนึ่ง กับ หกสิบสองจุดสอง นะครับ จุดหนึ่งเนี่ยคือ สำหรับ สำหรับ commercial building หรือว่า non residential building นะครับ ก็คืออาคารพาณิชย์ที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ standard หกสิบสองจุดสอง เนี่ยคือสำหรับที่อยู่อาศัยนะ พวกบ้านอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ รูปสำคัญมันจะเป็นรูปนี้นะครับ รูปนี้นะ เอ่อ อาคารนะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ นะ แล้วก็ไอ้พวกอุปกรณ์ยิบยิบย่อยๆ พวกนี้ไม่ต้องดูนะครับ เดี๋ยวดูเฉพาะที่ผมบอกอย่างเดียวนะครับ ก็คือมีห้องปรับอากาศ หรือว่าจะมองอันนี้เป็นทั้งอาคารก็ได้นะครับ อันนี้คือ control volume เรานะครับ จากนั้นก็จะมีอากาศภายนอกวิ่งเข้ามานะครับ ปั๊บวิ่งมามาเจอ recirculate air นะครับ ที่วนมาจากในห้องนะครับ อากาศภายนอกนี่เรียกว่า outdoor air นะครับ หรือว่า โอ เอ เนาะ วิ่งมามาเจอ recirculated air นะครับ อันนี้ผสมกันเสร็จปุ๊บก็จะวิ่งไปผ่าน ไปผ่านตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นคอยเย็นคอยร้อนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเราทำร้อนทำเย็น แล้วก็จ่ายเข้าไปในห้องนะครับ จังหวะที่เรียกจังหวะที่เป็นลมจ่ายเราจะเรียกว่าเป็น supply air นะครับ คือตรงนี้เนาะ จากนั้นมันก็จะเข้ามาในห้องนี้นะครับ ก็จะมารับโหลดนะครับ โหลดก็จะมีโหลดภายในโหลดภายนอกนะครับ โหลดภายในก็มีคนแสงสว่างอุปกรณ์ใช่ไหมก็เป็นตัวปล่อยความร้อนออกมาโหลดภายนอกก็จะมีกรอบอาคาร อากาศระบาย อากาศรั่วไหลนะครับ อากาศระบายก็จริง ๆ มันจะหมายถึงก้อนนี้แหละนะครับ ก้อน out outdoor air นี่แหละ แต่ว่าบางทีถ้าเป็นห้องแลบนะ ถ้าเป็นห้องแลบนะ บางทีมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ ก็คือคุณนึกภาพตรงนี้เป็นตู้ทดลองอ่ะ มันอาจจะมีอากาศที่ดูดเข้ามา แล้วก็ดูดออกไปเลย แต่ตรงนี้มันมันก็เป็นระบบอิสระของมันก็ก็ตัดทิ้งไปนะครับ ventilation มักจะหมายถึงนี้นะครับอ่ะแล้วก็ infiltration ก็คืออันนี้ก็พวกอากาศรั่วไหลที่เข้ามาตามรอยแยกรอยแตกตามขอบประตูหน้าต่างอะไรแบบนี้นะครับโอเคนะก็คือรับโหลดทั้งภายในทั้งภายนอก เสร็จปุ๊บก็ ก็อากาศเย็นไอ้ supply air ที่เย็นๆเนี่ยก็จะร้อนขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็จะจะกลับออกไป ไอ้ตรงที่กลับออกไปเนี่ยเราเรียกว่า return air นะครับ จากนั้นมันก็วิ่งไป ส่วนหนึ่งจะ recirculate กลับ เพราะว่าคุณภาพอากาศภายในมันยังใช้ได้อยู่ แล้วก็ตัวมันเองมันก็ยังเย็นอยู่นะครับ ก็จะได้ประหยัดพลังงานหน่อย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะ exhaust ทิ้งไป ตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็น exhaust air นะครับ ก็จะมี โอ เอ ใช่ไหมครับ มี เอส เอ เนาะ มี อาร์ เอ นะครับ แล้วก็มี อี เอ exhaust air มีแค่นี้นะครับจำแค่นี้นะครับ outdoor air วิ่งเข้ามา มาเจอ recirculated air ที่มาจากห้องนะครับ ผสมกันเสร็จปุ๊บก็วิ่งไปผ่านคอยล์เย็นนะครับ เข้าห้องเป็น supply air รับโหลดนะครับ อากาศร้อนขึ้นเป็น return air จ่ายออกไปนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งยังเย็นอยู่ก็ recirculate กลับมาใช้งานต่อนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ exhaust ทิ้งไปนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ที่เขาบอกก็คือ พอมันเป็นห้องแลบเนี่ย ก็มันอาจจะมีเคมี มันอาจจะมีเชื้อโรคอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะเขาก็จะดูดอากาศทิ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ความหมายก็คือมันจะไม่มีเส้นนี้นะครับ มันจะไม่ recirculate อ่ะ คือคุณดูดดูดออกแล้วทิ้งออกไปเลยนะครับทีนี้พอมันไม่ recirculate แปลว่าอะไรครับ แปลว่า supply air จะมาจาก outdoor air ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วมันมีข้อเสียยังไง ก็ข้อดีมันคืออากาศบริสุทธิ์ไง คือมันไม่ได้วนๆอยู่ในนี้ใช่ไหมมันไม่ได้วนแบบมลพิษก็ไม่ได้สะสม แต่ข้อเสียที่มีต่อเรื่องพลังงานก็คืออากาศข้างนอกมันร้อนชื้นกว่านะครับ เวลาวิ่งเข้ามาปุ๊บมันก็เปลืองพลังงานที่นี่ ตัวคอยเย็นคุณก็ต้องทำงานหนักใช่ไหมเพราะว่าคุณเอาอากาศร้อนชื้นเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เหมือนสภาพปกติทั่วไปใช่ไหม ที่ว่าคือปกติเนี่ย outdoor air ตรงนี้มันอาจจะมีสัดส่วนประมาณสัก สิบ สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ของ supply air ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด supply air เอา outdoor air เข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หนักตัวนี้นะครับ ก็เปลืองพลังงาน โอเคเนาะ อ่ะ กลับมา ทีนี้ เขาบอกว่าข้อมูลอากาศเนี่ย ที่ใช้ในการสร้างแบบจำลองพลังงานเนี่ย มันจะเป็นข้อมูลที่เรียกว่าเป็นข้อมูลตัวแทน เป็นปีตัวแทนนะครับ ซึ่งปีตัวแทนมันก็จะมาจากการหยิบเอา ข้อมูลรายเดือนจากหลายๆปี ยกตัวอย่างเช่น มันอาจจะเป็นช่วงสิบปีหลังสุดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เขาก็จะดูว่าเดือนมกราเนี่ย อย่างอย่างปีนี้ปีอะไรนะ สองพันยี่สิบเอ็ด สมมุติผมอยากทำปีตัวแทนนะครับ ผมจะทำ typical year นะครับ ผมจะทำปีตัวแทนนะครับ เอ่อผมอาจจะดูข้อมูลอากาศตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบ สมมุตินะ เอ่อผมก็จะต้องไปดูว่าเดือนมกราผมควรจะไปหยิบของของของปีไหนมานะมันจะมีหลักการทางสถิติอยู่อันนี้ต้องไปหาอ่านเอานะครับ ผมผมเคยอ่านแหละ แล้วก็ลืมไปละ แต่ว่าอ่ะ typical typical year เนี่ยก็จะดูแบบนี้นะครับ ก็คือ เดือนมกราควรจะหยิบของปีไหนมาที่จะเป็นตัวแทนโดยเฉลี่ยนะครับ กุมภาจะเป็นของปีไหนมานะครับ มีนาจะไปดึงของปีไหนมา เพราะฉะนั้น เอ่อคือเวลาดึงเขาจะดึงทั้งเดือนนะครับเขาเขาจะไม่ใช่ว่าแบบเอา ข้อมูลของวันที่หนึ่งมกราของสิบปีมาเฉลี่ยกันอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเขาจะดึงทั้งเดือนนะของปีใดปีหนึ่งออกมาเป็นตัวแทน ก็ประกอบกันสิบสองเดือนก็จะกลายเป็น typical เอ่อ เขาเรียกว่า typical meteorological year นะครับ ก็เป็นปีอุตุนิยมวิทยาที่เป็นปีตัวแทนนะครับอ่ะเขาก็พูดอย่างนี้นะครับ ว่าไอ้ข้อมูลอากาศนะที่ใช้ในการทำ simulation ด้านพลังงานเนี่ย ก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นเฉลี่ยหลายปีนะครับ แล้วก็จะไม่สะท้อนสภาพความเป็นจริงของปีนั้นๆนะครับ ของปีหนึ่งๆสมมุติเราสนใจ ข้อมูลณปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยไอ้ข้อมูลอากาศที่ใช้ตอน รันโปรแกรมอ่ะไม่ใช่ ข้อมูลอากาศที่รันโปรแกรมเป็นข้อมูลเฉลี่ย สิบ ปีย้อนหลังอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความแตกต่างระหว่างสภาพอากาศ ใน การทำโมเดลนะครับ กับสภาพอากาศจริงมันก็เกิดขึ้นไงถูกไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญตัวหนึ่งนะครับ ที่ ว่าทำไมมันถึงมีความแตกต่างกันระหว่างโมเดลกับของจริงนะครับ เขาไปอ้างถึงรูปที่หนึ่งกับสองนะครับ เอ่อ ก็เป็นข้อมูลที่สังเกตแล้วก็บันทึกไว้นะครับใน Kansas City นะครับ ในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ for เดี๋ยวนะ normal normal นี่ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจจะให้หมายถึงอะไรวะ เดี๋ยวนะขอไปดูรูปแป๊บๆก่อนนะ รูปหนึ่งคือ Kansas ปี สองพันสิบหก รูปสองคือปี สองพันยี่สิบ ต่างกันไหมดูดิ อันนี้ย้ำอีกทีนะเวลาเราจะทำกราฟอะไรที่ให้คนดูก็เปรียบเทียบกันเนี่ยคือสเกล อันนี้คืออันแรกที่ผมจะดูเลยว่าสเกลบนล่างเนี่ย max กับ min นี่มัน เท่ากันไหมนะครับมันจะได้แบบ เอาสายตากะแล้วเทียบเลยอ่ะ อันนี้มันมันใกล้กันอ่ะมันจะไม่ค่อยต่างกันหรอก ใช่ไหม สีน้ำเงินคือ observe อันนี้ สีทองนี่เป็น normal คำว่า normal เนี่ยมันน่าจะเป็นกระบวนการทางคณิตศาสตร์อะแบบ normalize อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะต้องแบบแปลงอุณหภูมิ ให้อยู่บนฐานอะไรสักฐานหนึ่งอ่ะก็ข้ามไปก่อน ส่วนขอบแดงกับขอบน้ำเงินนี่คือ min กับ max นะครับสีแดงคือ max สีน้ำเงินคือ min โอเค อ่ะ สังเกตว่าไม่ต่างกันแหละระหว่างนี้เพราะมันแค่ห้าปีเอง เอ่อโอเคเขาบอกว่ามันมีความเบี่ยงเบนอยู่ห้าฟาเรนไฮต์นะครับ เอ่อ ระหว่างค่าสูงกับค่าต่ำนะครับ ในช่วงที่เป็น long term average ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยระยะยาวนะครับ ซึ่งอันเนี้ย โอ้ต่างกันห้าองศานี่ทำให้ ทำให้พลังงานที่ใช้ในการทำความเย็นต่างกันตั้ง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็ทำให้พลังงานที่ใช้ใน การทำความร้อนต่างกันตั้ง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้ห้าองศานี่มีผลเยอะมากนะเนี่ย ดูด้วยตานี่มองไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าเขาบอกว่ามีผลเยอะ อันนี้เขามีดาวอยู่นะแปลว่าฟุตโนตข้างล่างนี่เขาเขาพูดพูดถึงตรงนี้นะครับ อ๋อเป็น bin analysis ใช้ อุณหภูมิกระเปาะแห้งอุณหภูมิกระเปาะเปียกแล้วก็ enthalpy เป็น modified bin analysis อันนี้ต้องต้องพูดเรื่องยาวอันนี้ก็ พวก bin weather data อะไรพวกนี้อืม จริงๆมันเป็น thesis ปอโทผมแหละ เรื่องการวิเคราะห์สภาพอากาศที่เป็น ที่เป็นแบบเป็นช่วงชั้นน่ะนะครับ พลังงานในการทำความเย็นนะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ต่อตันนะครับ อันนี้ถ้าเทียบเป็นแอร์อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าแอร์เบอร์ห้ามันจะอยู่แถว หนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ต่อตันนะครับ ส่วนระบบทำความร้อนประสิทธิภาพอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่นี่นะ ค่าไฟเขาคือ สิบ เซนต์ต่อ สิบ เซนต์ต่อหน่วยก็ประมาณ สาม บาทกว่าๆเนาะ บ้านเราแพงกว่านะครับ ไฟบ้านเรา สี่ บาทนะ เอ่อ แล้วก็ค่าแก๊สเขาคือเท่านี้ ค่าแก๊สนี่เดี๋ยวต้องไปไปคำนวณก่อนว่าเทียบกับบ้านเราไอ้ก๊าซธรรมชาติขายตามปั๊มเดี๋ยวนี้ไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้จะ สิบหก บาทแล้วมั้ง ผมเติมตั้งแต่ยังแบบไม่ถึง สิบ บาทเลยอะ ตอนนี้จะ สิบหก บาทอยู่แล้ว เอ่อ โอเค เอ่อ ตัวอย่างนะก็ตัวอย่างเนี้ยก็คือตัวอย่างที่เขาพูดตรงนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ก็เพื่อที่จะเน้นว่า เอ่อ ไออากาศอะมันมีอากาศของปีหนึ่งหนึ่งอะมันมีผลมากนะ ในการเปรียบเทียบระหว่าง เอ่อ พลังงานที่ใช้ในทางทฤษฎีนะครับ ก็คือที่ที่เราซิมออกมาได้จากโมเดลอะกับพลังงานที่ใช้จริงนะครับ โอเค วันนี้วันนี้ paper นี้อ่านถึงตรงนี้ก่อนนะครับ